เฟิร์สนะคะเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีอาการที่ปวดท้องมากเวลาที่เป็นประจำเดือนนะคะทำให้เนี่ยทำงานไม่ได้เลย ต้องนอนพักผ่อนตลอดเวลาเลยค่ะ ปวดท้องยังไม่พอนะคะ ยังเป็นสิวขึ้นรอบปากและรอบคางขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เวลาที่มีประจำเดือนมานะคะจนมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งค่ะ แนะนำให้เฟิร์สเนี่ยไปกินวีนัทเพราะว่าพี่เขาก็ทานมาแล้วเหมือนกัน เมื่อก่อนนะคะ พี่เขาเนี่ยมีปัญหาเหมือนเฟิร์สเป๊ะๆเลยค่ะ มีทั้งปวดท้องประจำเดือน ทั้งตกขาว ทั้งสิวฮอร์โมนค่ะ เฟิร์สก็เลยลองสั่งวีนัทมาลองทานดูค่ะ ผลสรุปว่า เจ็ด วันแรกนะคะ ตกขาวเนี่ยหายเกลี้ยงไปหมดเลยค่ะ แถมเวลามีประจำเดือนมานะคะ ไม่ปวดท้องประจำเดือนอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ สัปดาห์ที่สองค่ะ ผลสรุปว่าสิวที่เกิดจากฮอร์โมนนะคะ คือมันเนี่ยหายหมดเลย แห้งแล้วก็ยุบไวมากค่ะ ต่อมานะคะ เฟิร์สก็เลยสั่งมาให้คุณแม่ทานด้วยค่ะ เพราะว่าตัววีนัทเนี่ยช่วยลดอาการของวัยทองด้วยค่ะ เฟิร์สเนี่ยเห็นคุณแม่บ่นว่าปวดหัว ปวดหัวไมเกรน นอนไม่หลับและมีอาการร้อนวูบวาบนะคะ เฟิร์สก็เลยลองสั่งให้คุณแม่ทานดู ผลออกมาว่าคุณแม่ทานแล้วดีขึ้นค่ะ ก็เลยสั่งมาชุดใหญ่เลย สั่งมาให้พี่ป้านะอาให้ทุกคนในครอบครัวรับประทานเลยค่ะ เฟิร์สแนะนำเลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่มีปัญหาเหมือนเฟิร์สนะคะ ลองทานวีนัทเฮิร์บดูค่ะ เห็นผลแน่นอนค่ะ
วีนัทเฮิร์บนะคะ ยาแคปซูลบำรุงโลหิตค่ะ มีส่วนประกอบสำคัญดังนี้ค่ะ รากสามสิบ ว่านชักมดลูก ว่านมหาเมฆ ดอกคำฝอย แก่นขี้เหล็ก เกสรทั้งห้า และสมุนไพรตัวยาอื่นๆค่ะ ช่วยบำรุงเลือด บำรุงหัวใจ รักษาเชื้อราในช่องคลอด ตกขาว ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ ช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ผิวใสสุขภาพดี ลดไขมันส่วนเกิน แก้ลมวิงเวียนปวดเมื่อยอ่อนเพลียค่ะ ชักมดลูกให้เข้าอู่ ขับลม ขับน้ำคาวปลา ลดอาการวูบวาบในวัยทอง ลดระดับความดัน และระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังป้องกันการเกิดมะเร็ง ลดไมเกรนหอบหืดภูมิแพ้ ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ รักษาโรคริดสีดวงทวาร ขับเสมหะ ชะลอวัยต้านอนุมูลอิสระค่ะ